สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรมือใหม่กันอีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะ มาทำปลาหมึกดำกันนะคะว่าเราจะขายตัวราคาเท่าไหร่นะคะ เราจะแนะแนวทางให้สำหรับเพื่อนที่กำลังหัดขายใหม่ดูนะคะ ว่าเราทำยังกันยังไงนะคะ ปลาหมึกรุ่นนี้ก็อยู่ที่ไซส์ร้อยห้าสิบสามร้อยนะคะ บางกล่องนี้ก็จะตัวใหญ่บางกล่องก็ตัวเล็กบางกล่องก็พอดีนะคะ เพราะว่าไซส์เขาหลุดกันเยอะนะคะบางทีเราก็ได้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เราก็จะทำอยู่ที่สิบห้าโลกับสี่ขีดนะคะ กล่องนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักชั่งนะคะ เราต้องได้ชั่งดูทุกครั้งนะคะ เพราะว่า เป็นน้ำหนักไม่ตายตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะเราละลายน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ต้องลอกนะคะก็ตัวกำลังพอดีเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องลอกหนังออกนะคะตัวนี้สวยนะคะไม่ต้องลอกนะคะถ้าเราลอกนี้เนื้อเขาจะสีม่วงๆจะไม่สวยนะคะ ถ้าตัวไหนตัวไหนที่ ตัวลายๆแบบนี้เวลาเราลอกหนังออกมาค่ะเนื้อเขาจะขาวสวยนะคะ แล้วก็จะเด้งดีด้วยนะคะ ส่วนตัวใหญ่ๆเราก็จะไปหั่นหนวดไม้ละห้าบาทกันนะคะ วันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้กี่ตัวกันนะคะเนี่ยค่ะรุ่นนี้ไม่ต้องลอกนะคะ เนี่ยสวยนะคะ ก้อนนี้เราจะขาย ไม่แพงนะคะราคาเพราะว่าตัวไม่ใหญ่เกินนะคะนี่ก็มีปลาเล็กปลาน้อยปะปนมาด้วยนะคะ ไหนเราจะล้วงไส้ล้วงขี้ออกก็น้ำหนักก็ลดไปเยอะเลยล่ะค่ะนี่ค่ะตัวนี้ต้องลอกนะคะ เนี่ยตัวนี้ไม่ต้องลอกค่ะ เนี่ยอย่างนี้ก็ต้องลอกหนังออกนะคะ ลอกมาแล้วตัวขาวๆสวยด้วยนะคะแล้วก็เด้งดีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะเราล้วงไส้เขาออกหมดแล้วนะคะ ก็ประมาณเท่านี้แหละค่ะ เด้งสวยนะคะตัวไหนที่ไม่ได้ลอกหนังออกยิ่งสวยนะคะ แต่อย่างเดียวที่สีเขาไม่สวยนะคะแต่ปลาหมึกรุ่นนี้สวยค่ะ เนื้อเขาขาวนะคะ เราจะมีคลิปล้วงไส้เขาให้ดูแล้วนะคะต้องย้อนกลับไปดูนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ดูนะคะก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะวันนี้เราก็ทำลัดๆไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็เสียบเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ตัวสามสิบบาทอยู่ที่ สิบสองตัวนะคะ แล้วก็ตัวยี่สิบห้านี้อยู่ที่ยี่สิบหกตัวนะคะ เนี่ยเราจะมัดเป็นห้าตัวนะคะ นี่ค่ะ ตัวยี่สิบห้าเราได้ยี่สิบหกตัวค่ะ ส่วนตัว ยี่สิบนี้เราก็ได้อยู่ที่ยี่สิบเก้าตัวนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ จะมีไม้ห้าบาทด้วยนะคะ เราได้ห้าสิบไม้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นหมึกยัดไข่ของเรานะคะ ก็ได้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตัวนะคะ เฉลี่ยแล้วเป็นตัวละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีไม้ละสิบบาทนะคะ ก็จะอยู่ที่สิบเก้าตัวนะคะ แล้วเราก็จะมี ไม้ห้าบาทด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีตัวเล็กมากเลยค่ะ ก็อยู่ที่สิบแปดตัวนะคะ ตัวนี้เราจะขายไม้ละห้าบาทนะคะ สรุปแล้วเราก็มีรวมๆกัน ได้จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัวนะคะ ก็ ราคาเยอะมากเลยล่ะค่ะ เราก็คัดดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ดูตามไซส์เขานะคะ ส่วนราคานี้เรากำหนดเองนะคะ เราคิดว่าตัวนี้สมควรจะราคาเท่าไหร่เราก็ ตั้งราคาเองนะคะเพื่อนๆอันนี้เรารวมกันทั้งหมดนะคะ ถ้าเราขายได้ตามราคาที่เรากำหนดไว้เป๊ะๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ส่วนต้นทุนของเราวันนี้ ปลาหมึกดำก็จะอยู่ที่ราคา แปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะคะ เราก็หักไม้เสียบหักอะไรจิปาถะไปก็ คิดไป หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับกล่องนี้เราจะได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเราได้ขายในราคาเป๊ะๆที่เรากำหนดนะคะ แต่เราก็ไม่ได้เป๊ะๆอย่างนั้นหรอกค่ะ เราก็มีลดมั่งแถมมั่งนะคะ เราก็เผื่อได้กำไรอยู่นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เพื่อนๆคนไหนก็ลองทำดูนะคะ หรือว่าเราจะขาย ถูกกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะกำหนดราคานะคะ อันนี้เราถือว่าเราขายแบบง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเราได้ตัวเล็กเยอะนี่เราก็จำนวนตัวเราก็จะเยอะนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะกำหนดราคาเท่าไหนนะคะ แค่ไหนนะคะ ก็เป็นกำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่ขายใหม่กันทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับเพื่อนๆทุกอาชีพทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้เราก็เตรียมไปขายตลาดนัดเหมือนเคยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ